สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกัสสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะคะวันนี้กัสพามาดูรถสวยอีกแล้ว 2 คันด้วยกันนะคะกับคันแรกและคันที่ 2 เหมือนกันนะคะก็คันนี้จะเป็น Mitsubishi PAJERO Sport ตัวนี้เป็นรุ่น 2.4 GT Premium Elite ทั้งคู่เลยนะคะ สวยงาม มัน Elite ยังไง ดูหน้ามันก็รู้แล้วนะคะ สวยแพง เท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับวันนี้ใครที่สนใจรถ 2 คันนี้แจกเงินทันที 100,000 บาทนะคะ เพียงท่านสนใจโทรมาหากันที่เบอร์ 092-889-8919 นะคะ ก็เดี๋ยวพามาชมว่าออกรถได้เงิน 100,000 เป็นยังไง ก็จัดที่คันแรกเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นปี 2019 นะคะ ออปชั่นของเขาจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control เขาก็มีมาให้นะคะ ระบบล็อกความเร็วแปรผันจากคันหน้า เซ็นเซอร์หน้า กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ มีตัวหนังสือปาเจโร่ตัวใหญ่ ๆ ตรงนี้ ไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะ มีด้านล่างมีไฟ Daytime Running Light ตัวนี้ชุดแต่งจัดเต็มนะ มีบันไดข้างมาให้แล้วนะคะ มีล้อแม็กมาให้นะคะ เป็นล้อแม็ก ทรงแบบเท่อะเป็นทรงแบบปีนเขาเลยอะ มาพร้อมกับยางคอปเตอร์นะคะ 265 60 R18 นะคะ รุ่นยางก็เป็นขอบปีขอบ 18 ยางเป็นยางปี ยางไหนล่ะ ปียางอะมันอยู่ข้างในนะนี่ก็มองไม่เห็น ก็เบื้องต้นก็เป็นยางตรงรุ่นตรงปีนะคะ ปกติแล้วนะ ก็ตัวนี้ดอกยางยังเหลืออยู่ครบนะ แก้มยางก็ใหญ่ๆกันไปเลยนะ ใครอยากได้แบบทรงลุยเขาขึ้นเขาลงห้วยคันนี้ก็อย่างที่บอกนะ เป็นรถขับสี่นะ ด้านในด้านข้างๆก็เป็น keyless entry เบาะปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหลังไฟก็สวยงามนะคะ ตัวนี้มีทำเสริมตัวลากหลังมาให้เห็นไหม ก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยเอาไปลุย เอาไปพ่วงอันนี้ เจ็ตสกีได้พ่วงเจ็ตสกีได้เห็นไหมนี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะ ข้างหลังก็เป็น ฝาปิดเปิดไฟฟ้านะคะ ด้านท้ายแล้วก็ที่เป็น signature ของตัวปาเจโร่เขาเองนะ ก็คือตัวไฟท้ายแบบ LED ลากยาวมาถึงข้างล่างนะคะ เซ็นเซอร์แบบจัดไปเลยทีๆด้านหลังทั้งหมด 6 จุดด้วยกันนะคะ มีสปอยเลอร์ด้านบนแบบ ducktail นะคะ ยื่นมาให้สวยงามพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนก็เป็นเสาอากาศแบบ shark fin ตัวถังก็ตัวนี้มี rack หลังคามาให้แล้วนะคะ สามารถที่จะ เอ้ยมันแข็งแรงมากนะคะ แข็งแรงมาก แล้วก็ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเราจะไปบรรทุกหรือเชื่อมต่ออาจจะแบบใส่หลังคากลางตรงกลางเต็นท์อะไรนี้นะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ไม่ต้องไปใส่เพิ่มให้มันยากลำบากนะ ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟ LED อยู่ที่ด้านข้างนะ มีกล้องมองข้างมาให้ด้วยอย่างที่บอกเขาบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นกล้องรอบคันทั้งหมด 360 องศาด้วยกันนะคะ เหมือนกับ ตัว Fortuner ตัวใหม่อะ Legender ของเขามันมาในปี 20 ใช่ไหม กว่าจะมีกล้องรอบคันที่สามารถล้ำได้ขนาดนี้นะคะ แต่ตัวนี้มันมีมาตั้งแต่ปี 19 แล้วนะคะ ก็อุ้ยล้ำกว่า อ่ะมาที่คันนี้นะคะเหมือนกันเลยอย่างที่บอกมันเป็นตัวรุ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ไมล์70,000ตัวนี้ไมล์60,000เซนเซอร์ 4 จุดเหมือนกันนะคะ ตัวแต่งก็รอบคันเหมือนกันสเกิร์ตและลิ้นด้านล่าง ตัวนี้เป็นสีดำตัดขาวนะคะ แต่งไปทางทรงสปอร์ตแบบผู้ดีธีมแดง สวยจริงว่ะ ก็ด้านหน้าเหมือนกันนะคะ ไฟ daytime running light ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ แต่ตัวนี้ยางนะคะ และแม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 เป็นทรง diamond cut ยกสูงสี glossy black นะคะ สวยงามดำเงานะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็รัดด้วยยาง Bridgestone นะคะ รุ่น 265 60 R18 นะคะ เป็นยางปี 2019 ตรงรุ่นตรงปีเหมือนเดิมนะคะ ก็ตัวนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะคะ แถมเงินแสนเหมือนกันนะ ไม่ต้องห่วงบันไดข้างมีมาให้นะคะ ตัวด้านบนนะคะ ตัวท็อปหลังคา ก็มี rack หลังคามาให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น black top เป็นหลังคาสีดำนะคะ ด้านหลังของเขาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ตัวนี้นะจะตกแต่งด้วยชุดแต่งนะ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นตรงนี้ก็จะเป็นสีนำเงาแต่อาสี เขาเรียกว่าอะไร โครเมียมสีเงินนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำสปอยเลอร์ก็จะเป็นสีดำนะคะ เขาก็จะทำเป็นสีดำตัดขาวเพื่อเพิ่มความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ก็อย่างรุ่นชื่อของเขาเลยนะคะ PAJERO Sport นะคะ ด้านหลังก็เป็นไฟเหมือนกันนะคะ ไฟท้ายสวยงาม signature ของเขาแหละ ต้องให้เขานะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน โดยรวมคันนี้ก็ ทั้งสองคันนะหน้าตาเหมือนกันอาจจะตกแต่งต่างกันที่เล็กเล็กน้อยก็ที่ตัวล้อแล้วก็ด้านหลังนิดหน่อยนะคะแล้วแต่คนชอบบางคนชอบสีดำก็จัดสีดำบางคนชอบสีขาวก็จัดสีขาวแต่ไม่เป็นไรไม่ว่าคุณจะชอบสีไหน สามเหลี่ยมออโต้จัดให้นะคะวันนี้ 100,000 บาทรับไปเลยนะคะ รีบโทรมาที่เบอร์ 092-889-8919 ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถออกรถกับสามเหลี่ยมออโต้ได้เพราะสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า อยากให้การรีวิวรถอะไร อยากให้การพาไปดูรถอะไร อยากให้การจัดโปรโมชั่นอะไร พิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ